ครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับผม สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับ พี่เบนซ์ พี่เป๊ปซี่นะครับผม วันนี้เราจะไปเก็บบัตรที่เราในกับพี่เบนซ์ด้วยนะครับผม เราก็ต้องมาที่เจ้าเป๊ปซี่กันครับผม ตกมันนะครับผม ออกน้ำมันเยอะเลยวันนี้ มิน่าครับ เมื่อวานถึงรวนๆ เครื่องรวนๆ นิดหน่อยเมื่อวาน นี่ครับ เอ้า ออกเยอะเลยครับผม เช้านี้ มิน่าถึงเครื่องรวน ไหน พอน้ำมันออกแล้วเครื่องจะรวนไหม เอาเต้นหน่อย เต้น เต้นเลย เออ เต้นยก โอ้ เต้นดิ เฮ้ย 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 เต้นดิ เฮ้ย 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 อ่ะ ยก เฮ้ย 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 เต้นดิ เต้น เฮ้ย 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 เต้นดิ เต้น อ่ะ ยก เออ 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 โอ้ เครื่องไม่รวนนะครับผม ไหน ไหน ตาหวาน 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 นี่ ไหน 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 อยู่ไหน ไหน ไหน เคาะดีๆ เคาะ เคาะ เออ อ้อนยัง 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 อ้อน เออ ไหนขาหลังอ่ะ ขาหลังอ่ะ ถอยมา ถอย ถอย เฮ้ย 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 เออ เออ เฮานี่ เฮา ถอยมา ถอยอีกก่อน ถอย ถอย ถอยมา เฮานี่ เฮา ถอย ถอย เออ ถอย เฮา เฮา เดี๋ยว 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 เฮา เฮ้ย สายตูดดีๆ สายตูด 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 เออ สาย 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 เออ เออ เก่ง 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 ไม่รวนแล้วนะครับผม เมื่อวานนี้รวนเพราะน้ำมันจะออกนะครับ น้ำมันจะออกอีกก็เลยรวนนะครับผม นี่นะครับผม ฟังนะ บอกให้ขาหลัง บอกให้เต้นกลับโยกนะครับ โยกขาหลัง นี่วันนี้น้ำมันออกเยอะเลยนะครับผม เจ้าลูกชาย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเยี่ยมคุณปู่ทองใบด้วยนะครับผม วันนี้จะอัปเดตทั้งสามหนุ่มนะครับ ทั้งปู่ทองใบ พี่เป๊ปซี่ แล้วก็พี่เบนซ์ด้วยนะครับผม พี่เบนซ์ก็ควานไม่อยู่นะครับผม ตามไปเลยครับ ไปหาปู่ทองใบกันยามเช้าครับผม จะเป็นยังไง ไปลุ้นกันนิดๆ นะครับผม ไปเลยครับ ครับตอนนี้เรามาถึงปู่ทองใบแล้วครับผม
ผัดปุ้งเลยนะไอ้เจ้า
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมภารกิจวันนี้ ให้
ผัดปุ้งใส่
คุณยายเก็บนะครับผม คุณยายสั่งเลยวันนี้ ให้คุณยายสั่งเลย ปู่ทองใบ เขาเดือนกว่าแล้วนะครับผมมองคุณตาใหญ่เลย ดูน้ำลึงออกนะครับผม โอ้โหคุณตาถือถอยใหญ่เลยนะครับผม ก็มาเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวคุณปู่ลุนด้วยนะครับผมปู่ลุนพลายทองใบนะครับผม ก็ยังตกหนักเหมือนเดิมนะครับผมยังตกหนักเหมือนเดิม เผลอไม่ได้ครับ วันนี้ก็จะพาอัปเดตทั้ง3เชือกเลยนะครับผมทั้งพี่เป๊ปซี่ พี่เบนซ์แล้วก็คุณปู่นะครับผม อันนี้ก็เป็น เชือกที่2นะครับพี่เป๊ปซี่เก็บกวาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่เป๊ปซี่ พออยู่ใกล้กว่าเพื่อนนะครับผมยังเหลือพี่เบนซ์นะครับเชือกสุดท้าย ยังลุ้นเหมือนเดิมนะครับผม เผลอไม่ได้นะครับ
มองเองฮะ เฮ้ย เว้ย
เดี๋ยวผมไปยืนระวังให้ก่อนนะครับผม
ประจักษ์
<laughs> คุณปู อย่าดื้อนะคุณปูนะ
โอ้โห
อ้าวอ้าว
โอ้
นิ่งๆหนูเท้า เบนมวย นิ่งๆเฮ้า นิ่ง เฮ้า ลุ้นเหมือนเดิมนะครับผม ตกมันเดือนกว่า นี่ก็ภารกิจลุล่วงไปด้วยดีเช่นเคย ไม่ระทึกนะครับคุณปู่ เดี๋ยวเราไปชมเชือกสุดท้ายกันนะครับพี่เบนซ์นะครับผม อัปเดตทั้ง3เชือกเลยวันนี้ถอย เดี๋ยวเอามาอีกก้อนนี้ก่อนนะครับผมมาลุ้นอีกก้อนนี้ก่อน
เดินไป
เบนไหม ซ้ายเบนเบนเบนขวาขวาขวา
เออ
เอา ถ้ามืออย่างนี้นี่เตรียมจะมานะครับ
ตบกูบุญบ่ใหญ่กันเนี่ย
กลิ่นแรงครับกลิ่นแรงแล้ว
บ่ตบกูบุญตัวนี้ ถ้าบ่ตบก็แตะกูบุญ เดินไป
เบน
เออเอา
เดี๋ยวเราไปลุ้น พี่เบนต่อนะครับควานไม่อยู่จะเป็นยังไงพี่เบน
เดิน
เลยครับ
เว้ย ยังลุงมาถึงนี่
เสร็จแล้วนะครับผม เรียบร้อยแล้วคุณปู่ทองใบ
ไอ้จีโลงเลย
ก็ระแวงหนักเลยครับช่วงนี้ระแวงหนักแล้ว ระแวงหนักเลย เดี๋ยวเราไปลุ้นพี่เบนต่อกันนะครับ ไปเลยครับ สำหรับเช้านี้ ครับตอนนี้ก็มาถึงเชือกสุดท้ายพี่เบนซ์ ขวานไม่อยู่นะครับผม ขวานไม่อยู่ เก่งเก่งเก่ง อย่างนี้สิพี่เบนซ์ มากินตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปเก็บกวาดที่นอนกันครับ อย่าดื้อนะพี่เบนนะ
Nóก็คือทำไมเรื่องนี้กับเนาะ เรื่องนี้กับเนาะ เอา พูดเรื่องอะไรเนาะพูด เรื่องอะไรเนาะพูด พูดกี่ฮะ พูดมากูดีเนาะล่ะ เรื่องอะไรไป ขันเกิล มึงมาให้หนู จุกลเบื่อเราคันนำไปตาย นอนปละเท่าจิมระโบ เนาะเพื่อเท่าตาบึนบ่ เนี่ยขาดเกิดของเน่าระบุอยู่
ฮะ
เนี่ยขาดเกิดของเน่าระบุอยู่ โอ้ ไปเลือกเยอะไป ไปเลือก50
น้องนี่เราไปช่วยน้อง
เออคุยเดินบุญđấy của vô khangบุญđấy nào
มาไอ้นั่นน้องมาไอ้มุดเนี่ยแปะตามเนี่ยแล้วไป เสียตามต้น เชียงในนั้นบ่อันความ เข้าใจ เอาบ่อันความมาไอ้ล่ะ
ไอ้ว่าเด้อ ไอ้ว่าตาวิ่งบ้าไปดวงแล้วไอ้ใช่ล่ะ
บอยมันมีดวงอีกจังนี่
ฮะ
ถ้าคุณบอยเดินดวงได้ไหนกว่า ไอ้มุดกอกไอ้ล่ะ
มองมุดหนึ่งเรือตาเลย มองมุดหนึ่งครั้ง ตานะ ลองมัดไอ้นี่ มัดนั่นไอ้เลย
แต่เสียตัวให้กูว่า หุดแปะหุดตามเสียตัวกู คือไอ้กันนั่นนี่
พี่เบนซ์อยู่เป็นนะครับพี่เบนซ์อยู่เป็น สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตทั้ง3หนุ่มเลยนะครับผม ให้กับพ่อแม่พี่ได้รับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวพี่เป๊ปซี่ด้วยนะครับผม คลิปยาวๆครับผมสวัสดีครับ